จินตนาการนี่สำคัญกว่าความรู้ บอกเลยว่าพระเจ้าตากได้เป็นคนบอกเอาไว้นะครับ <laughs> มันเหมือนปรสิตเหมือนสมองที่มันกำลังจะระเบิดวะ <laughs> มันดูเหมือนสมองที่กำลังจะระเบิดจังวะเอามีน้ำหนาม อันนี้จะวาดหนามนะ ตั้งใจวาดหนามนะเนี่ยดูดิ ดูหนามผมดิ <laughs> โอเคมาดูว่าจะได้หรือเปล่า แล้วก็ไหนดู skill ultimate สิ ultimate วงกว้างเหมือนกันเลย โอ้โห โคตรเท่ ระเบิดพลัง ไอหลานไม่รักดีนี่ระเบิดภูเขาเผากระท่อม <laughs> สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนและคุณผู้ชมที่กำลังรับชมผมอยู่ทุกท่าน ผม Necross เองครับ คลิปนี้นะครับ ปู่กราฟได้เข้ามาแล้วนะครับผมปู่กราฟนี่ก็คือ จอมพลเรือโทเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่จอมพลเขาเรียกว่าพลเรือโทแห่งกองทัพเรือนะครับผมหรือว่าปู่ลูฟี่นั่นเองนะครับ Necross ก็กะเอาไว้แล้วนะครับว่าปู่กราฟเนี่ยจะเข้ามาต่อจากตู้ลูฟี่เลย แต่ตัวละครตัวนี้นะครับรู้สึกว่าความพลิ้วไหวของเขาเนี่ยจะจัดจ้านเหลือเกินนะครับอาจจะแตะตัวเขายากนิดหน่อย เพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสุ่มเอาให้ได้ปู่กราฟกันเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ตั๋วทอง Necross มีทั้งหมด 66 ตั๋วทองนะครับและก็ผลไม้ปีศาจสำรองอีก 31,000 ยังไงก็ต้องขอบคุณน้องอนัทเช่นเดิมนะครับที่อุตส่าห์เล่นให้พี่ เอาล่ะวันนี้เดี๋ยว 10 ใบแรกเราลุยกันก่อนเลยแล้วกัน การันตีอยู่ที่ 82 ใบนะครับ มาลุ้นว่าจะเป็นตัวการันตีไหมสำหรับคลิปนี้ ซึ่งตัวลูฟี่ถ้าจำไม่ผิดนี่รู้สึกว่าออกการันตีหรือเปล่าอ่ะลุยกันเลยครับผมสำหรับ 10 ใบ 10 ใบแรกมาแล้วนะครับพลเรือโทกราฟเนี่ยเขาจะเป็นจอมหมัดใช่ไหมเพราะงั้นเดี๋ยววาดรูปหมัดให้เขานะครับ มาดูว่าศิลปะของ Necross เนี่ยเราจะยังมองออกหรือเปล่า4 นิ้วครบครับ เรียบร้อย อุ้ยเดี๋ยวทำไมนิ้วเอ้ยมันเป็นหมัดจริงเปล่าวะทำไมมันมองดูมันหวีเลย <laughs> อ่ะลุยกันเลยครับผมมาเกลือครับ แล้วก็เกลือครับผม เกลือเพศหญิง อ่ะมาดูอีกเกลือครับ เกลือแล้วก็เกลือเพศชายนี่มันเทพเจ้าทำดาวจนเต็มแล้ว <laughs> โอเค มาดูว่าจะมีหรือเปล่า10 ใบแรก 10 ใบแรกรู้สึกว่าเกลือล้วนๆเลยหรือเปล่านะครับผม มาดูกันนะครับ เหลืออีก 2 ตัวละคร โอเคทาชิกิออกมา 1 ตัวก็ขอบคุณนะครับ อ่ะลุยกันต่ออีก 10 ใบนะครับผมมาลุยกันเลย เมื่อกี้รูปหมัดรู้สึกว่าหมัดจะไม่สวยเท่าไหร่ งั้นเดี๋ยวขอตั้งใจวาดอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือนิ้วโป้ง นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย ใช่ปะวะ ใช่แหละ <laughs> เฮ้ยทำไมหมัดกูดูแปลกๆจังวะ เอ้าไหนๆหมัดก็แปลกนะ ไหนดูซิตัวละครที่จะออกนี่จะออกมาตามหมัดแปลกๆหรือเปล่า มาลุยกันเลย ขอดูหน่อยปู่ครับนะผมได้ตัวละครลูฟี่แล้วผมก็อยากได้ปู่เหมือนกันนะ อุ๊ยทำไมมหาเทพออกบ่อยจังเลยลูฟี่มาอีกหนึ่งตัวครับผมอันนี้เป็นลูฟี่ระดับ A นะครับซึ่งไม่ได้ต้องการเท่าไหร่เนาะอ่ะโอเคลุยกันต่อครับอีก10ใบเมื่อกี้หมัดซ้ายหมัดขวาวะอ่ะเมื่อกี้หมัดขวาใช่ไหมรอบนี้ขอหมัดซ้ายบ้างดีกว่าหมัดซ้ายขอเริ่มที่นิ้วก้อยแล้วกันนะนิ้วก้อยนิ้วก้อยใหญ่กว่านิ้วนางอีกโอ้ไม่ก็นิ้วกลางนิ้วชี้อ่ะอันนี้นิ้วโป้งโอเค อันนี้นี่ปึ๊บปั๊บมานิ้วโป้งมา นิ้วโป้งครับนิ้วโป้ง ถูกแล้วถูกแล้วโอเค มานี่แหละนิ้วโป้งมีเล็บด้วยมาดูโคตรเหมือนหมัดเลยอะ30ใบนี่หมัดล้วนๆเลยนะต่อไปเราเปลี่ยนเป็นอาวุธของกราฟบ้างดีกว่ามีลูกปืนใหญ่ใช่ไหมลูกปืนใหญ่แล้วก็ เขาเรียกว่าลูกตุ้มลูกตุ้มสมอเรือหรือเปล่าไม่แน่ใจ ดูซิไม่ออกเลยโอ้โหตัวละครระดับ S ก็ไม่มีวี่แววนะครับ มีแต่ตัวละครระดับเกลือเกลือทั้งนั้นเลย ระดับ A มาอีกหนึ่งตัวมิสเตอร์ทูขอบคุณครับมาไหนดูซิ S ไม่ออกว่ะ เฮ้ย30แล้วนะ โอเค30แล้วใช่ไหมเดี๋ยวขอซื้อใบทองก่อนได้ไหมเนี่ยซื้อใบทองอีกสัก4ใบได้ไหมอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะออกยังไงวะอ๋อออกด้านขวาครับเดี๋ยวซื้อใบทองเพิ่มอีก4ใบนะครับใบทองเพิ่มอีก4ใบ มา จริงๆอยากให้มันออก70ตั๋วอยากให้มันออกประมาณนี้ถือว่าก็โอเคนะสำหรับสายฟรีนะครับเกมนี้สำหรับสายฟรีผมมองว่าเล่นได้ยาวมากๆเลยแหละอ่ะลุยกันต่อครับรอบนี้เดี๋ยวเอาเป็นลูกตุ้ม ลูกตุ้มหรือลูกระเบิดนั่นเองลูกตุ้มกับลูกระเบิดมันคนละอันกันเลยนี่ว่ามันคนละประเภทกันเลยอันนี้มาจุดชนวนละจุดชนวนปั๊บ ลูกกลมๆครับมองให้มันเป็นกลมๆแล้วกันนะเนี่ยมองออกมากกว่าหมัดอีกหมัดเมื่อกี้นึกว่าอะไรก็ไม่รู้ลุยกันเลยครับผมลูกตุ้มลูกระเบิดเฮ้ยไม่ใช่ลูกตุ้มมันเป็นลูกระเบิดล้วนๆเลย มาหนึ่งตัวมิสเตอร์วันครับ ต่อมาเป็นเกลือเกลืออุ้ยมีเกลือระดับ S เอ้ยนี่ไง S ของจริงไม่ใช่เกลือบาร์กี้ครับผมรู้สึกว่าดาวน่าจะเต็มแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน มาดูอีกมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่า อยากได้ตัวละครเซอร์ไพรส์สักหนึ่งตัวระดับ SS อ่ะโอ้โหได้ระดับ A มาอ่ะ God อุซบครับผมขอบคุณครับมาดูอีกสิไม่มีแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวลุยต่อนะเมื่อกี้ลูกตุ้มลูกระเบิดไม่ใช่ลูกตุ้มเหรอลูกระเบิดมันโอเคละทีนี้เดี๋ยวขอลูกตุ้มบ้างดีกว่าตุ้มก็ลูกตุ้มหนามๆใช่ไหมนี่หนามนะมองให้เป็นหนามนะ จินตนาการนี่สำคัญกว่าความรู้บอกเลยว่าพระเจ้าตากได้เป็นคนบอกเอาไว้นะครับ <laughs> มันเหมือนปรสิตเหมือนสมองที่มันกำลังจะระเบิดวะ
Nope.
มันดูเหมือนสมองที่กำลังจะระเบิดจังวะเอามีน้ำหนามอันนี้จะวาดหนามนะตั้งใจวาดหนามนะเนี่ยดูดิดูหนามผมดิ <laughs> โอเคมาดูว่าจะได้หรือเปล่า เศษเกลือมาครับเกลือเกลือเกลือ3เกลือ4แล้วก็ระดับ A มาอีก1ตัวก็อตซบครับ และมาดูตัวต่อมาเป็นระดับ A อีก1ตัวครับผมและก็มาดูอีกเป็นเกลือครับเกลือเกลือและก็ระดับ A มาอีก1ตัวสำหรับตัวละครโรโรโนอาโซโลระดับ A เนาะโอเคโอ้โหเกลือวะ <laughs> เท่าไหร่แล้ว50ใบแล้วนะเฟ้ยบางคนเขา20ใบก็ออกแล้วกูอะไรของกูวะเนี่ยไม่ออกเลยลูกตุ้มมาแล้วหมัดมาแล้วเหลืออะไรบ้างที่เป็นสัญลักษณ์ของกราฟอ๋อภูเขา กราฟเนี่ยเขาอยู่บนภูเขาไม่ใช่เขาคือหมัดทลายภูผานั่นเองอันเนี้ยกูวาดภูเขาไฟ ฟูจิให้เลยเนี่ยมา เนี่ยมองให้เป็นภูเขาไฟนะกูมองไงก็เหมือนพุดดิ้งว่ะ <laughs> ระดับ A มา1ตัวครับมิสเตอร์ทู ตัวต่อมาเป็นตัวเกลือนะครับแล้วก็ระดับ A มาอีก1ตัวครับอุ้ยรู้สึกว่าตัวละครออกมาเยอะนะรอบนี้และก็เกลือครับอุ้ยเกลือสลับกับตัวละครว่ะมีลุ้นว่ะมีลุ้นใบสุดท้ายว่ะ มีลุ้นใบสุดท้ายสุดท้ายแล้วโอ้โหแม่งเอ้ย <laughs> โอเคไม่เป็นไรมาเอาอีก10ใบครับ เฮ้ยนี่มันจะการันตีแล้วนะอีก12ใบก็การันตีแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าเมื่อกี้ เรารูปหมัดรูปภูผาคิดไม่ออกจริงๆอ่ะ รูปโพเลโทใช่ไหมเราวาดรูปสมอแล้วกันโพเลโทกับสมอมันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนี่หว่าคิดซะว่ามันเกี่ยวกันแล้วกันเนาะเราจะได้ไม่ต้องปวดหัวอะไรมากมายกับความคิดของเนคอสดูสมอดิใส่สมอเทเสมอเอ้ยนั่นมันคัตชูเอ้ยไม่ใช่คัตชูไอ้นั่นมันตาเสื้อนักเรียนเฮ้ยมาแล้ว SS ปูจ๋า แบบนี้สิคุณผู้ชม <laughs> แดกเนื้อมาแต่ไกลเลยนะปูเอาแดกแล้วหลับไม่ต่างอะไรกับลูฟี่เลยมาก็ถือว่าเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ไม่ได้ออกการันตีนะจ๊ะ70ใบนะครับคุณผู้ชม ปูมาแล้วมีอะไรเซอร์ไพรส์สักหนึ่งตัวไหมถ้าปูออกมาซ้อน2ตัวได้โอ้โหกูเฮเลยนะเนี่ย <laughs> แต่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับเราไม่โลภมากแล้วกัน มาตัวละครลูฟี่ก็ออกมาด้วยนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวดิเมื่อกี้กดข้ามแล้วได้โรบินมาอีกหนึ่งตัว <laughs> อันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์โอเคก็70ใบนะครับได้ปู่กราฟเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปรับชม skill ของปู่กราฟกันเนาะว่า skill แต่ละ skill ของปู่กราฟเนี่ยมีรูปแบบประมาณไหนแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิป combo ให้ด้วยแล้วกันแต่ว่าคลิป combo เนี่ยจะออกมาที่หลังนะไหนดูโรบินสิ อ๋อโรบินดาวเต็มแล้วได้ตัวซ้ำมาก็ไม่มีความหมายเลยโอ้แอบเสียดายนิดๆนะจ๊ะ ไหนดูซิปู่มาแล้วนี่เลย ตอนนี้ตัวละครที่ขาดก็จะมีแค่ มีฮอกแล้วก็ คุซันแต่ว่าเก็บเศษได้2ตัวละครตัวเนี้ยบอกเลยว่าสายฟรีอยู่ได้นะครับเกมนี้ถ้าใครตัดสินใจเล่นเนี่ยเล่นได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหาเนาะแต่สำหรับ iOS นี่รู้สึกว่าจะยุ่งยากเรื่องการสมัครแล้วก็ใส่เลขบัตรประชาชนคนจีนนิดหน่อยเนาะก็สามารถสอบถามได้ในกลุ่มเลยนะครับกลุ่มก็ในคำอธิบายในคลิปนี้เลยเพราะงั้นเดี๋ยวเรามารีวิวปู่กันบ้างดีกว่า ปู่ค่า status เริ่มต้นหรือว่าค่า CP เริ่มต้นอยู่ที่ 19,000 เลยนะ ก็ถือว่าเป็น status ที่ค่อนข้างดีเลย แต่ทำไมรู้สึกหน้าปู่มันดูเด๋อๆยังไงไม่รู้วะ <laughs> หน้าปู่กราฟอะทำไมมันดูเด๋อๆจังเลย เดี๋ยวขอเอาปู่กราฟกระทืบลูฟี่แล้วกัน ลูฟี่เกียร์2ไปเลย เดี๋ยวเรามาดูแต่ละ skill ของปู่กราฟนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูที่การโจมตีปกติของปู่กราฟดีกว่านะครับ ว่าการโจมตีของปู่กราฟเนี่ยมีรูปแบบประมาณไหน กด1ครั้ง กดครั้งที่2อุ้ย เดี๋ยวนะ เอาใหม่ กด1ครั้งปุ๊บ1ครั้งเนี่ย uppercut นะ1ครั้ง ครั้งที่2ครั้งที่2เป็นการทุบลงไปแล้วก็เสยมาอีกทีหนึ่ง1ครั้ง ครั้งที่2และมาดูครั้งที่3นะ1 2 3ทำไมปู่ดูผิวจังวะ เอาอีกรอบนะ1 2 3ครั้งที่4ตึ๊ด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 และครั้งที่5เอาหัวมง การโจมตี5ครั้งนะครับ เมื่อสักครู่นี้รู้สึกว่ารัวมากๆเลย1 2 3 4ตึ๊ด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 และ5ประมาณนี้เลยครั้งที่5เนี่ยหัวเราะแล้วก็เอาหัวหม่งเนี่ยนะ มาดูที่ skill แรกกันก่อนดีกว่าว่า skill แรกเนี่ยมีรูปแบบประมาณไหนกดแล้วนะ ตึ๊บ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 เอ้ย เฮ้ยทำไมแลดูมันรุนแรงจังวะ skill ปู่อะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวขอ reset ดูอีกรอบนึงนะ มี super armor ด้วยนะปู่อะดูดิ อ๋อพุ่งระยะประมาณระยะใกล้ๆกลางๆนะใกล้ๆกลางๆระยะนี้เลยดูอีกทีที่ พอตีโดนก็กระแทกนะครับ ถ้าโดนตัวศัตรูจะเป็น super armor นะ นี่เลย เหมือนกันวิ่งไปคว้าคอเสื้อเนี่ยคว้าเสื้อ เอ้ยไม่ใช่คว้าเสื้อ คว้าคอเสื้อแล้วก็ทุ่มลงนะ และไหนดู skill นี้สิ อันนี้ <laughs> เขาเรียกว่าท่าอะไรวะ เหมือนท่ามวยปล้ำอ่ะ ใครรู้พิมพ์บอกทีไอ้ท่าเมื่อกี้เนี่ยจำไม่ได้ว่าชื่อท่าอะไร เนี่ย เอ้ยเขาเรียกว่าศอกลงทัน <laughs> มี skill ไหนกดค้างได้บ้าง อ๋อ skill นี้สามารถเล็งทิศได้นะครับ skill แรกสามารถเล็งทิศทางได้นะ เล็งทิศทางได้แต่ว่าไม่สามารถกดค้างได้นะครับ ขออีกรอบนึงแล้วกัน เล็ง อุ้ยไม่โดนไม่โดนอีกรอบอีกรอบ โดนแล้วปุ๊บ นี่แน่ <laughs> skill ดูเท่แล้วก็น่ารักไปในตัวนะครับ อันนี้กดค้างได้ไหมอ๋อกดค้างไม่ได้ อันนี้ต้องดูก่อนเพราะว่าลูฟี่เนี่ย ผมตกไปหลาย skill เลย บาง skill มันกดค้างได้เนาะมาดู skill ที่2ของปู่กันบ้างดีกว่า เอ้ย skill นี้รู้สึกว่าน่าจะกดค้างได้ กดค้างได้หรือเปล่าวะ ไม่ได้เหรอ กดค้างนะ มันเป็นเหมือนการกันแล้วก็สวนกลับด้วย uppercut คล้ายๆ skill counter หรือเปล่าไหนลองดูซิ การปุ๊บจริงด้วยเป็น skill counter นะสำหรับ skill ที่ 2 อีกรอบหนึ่ง นี่ไง เป็น skill counter แต่ว่าถ้าหากศัตรูมันพุ่งมาเร็วก็เคาน์เตอร์ไม่ได้ดูดิ อีกรอบโอ้ยไม่ทัน โดนยำเดี๋ยว stop bot ไว้ก่อนโอเคเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งปุ๊บโดนศัตรูแล้วกด skill เนี้ย อันนี้พุ่งมาแล้วก็เหวี่ยงคอนะเหวี่ยงคอศัตรูเดี๋ยวขอลองอีกรอบหนึ่งนะ โอเค ปุ๊บเหวี่ยงออกไปอารมณ์ประมาณว่ามึงอย่ามาอยู่ใกล้กูนะไอหลานไม่รักดีอุ้ยตีไม่ได้มันระยะใกล้มากเลยอะ จับเหวี่ยงประมาณนี้ แล้วก็ไหนดู skill นี้ซิขอเป็น skill เสริมก่อนไป skill ultimate นะ skill เสริมที่หนึ่ง เนี่ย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 นี่แน่เอาเป็น skill ปาลูก bomb นะครับหรือว่าปาลูกระเบิดนั่นเองปิ้วปิ้วปิ้วระยะกลางๆนะครับผม โอเคและเดี๋ยวเรามาดู skill ต่อมากันบ้างครับ skill เสริมต่อมาอันนี้ ไหนดูซิ อ๋ออันนี้สามารถบังคับได้ เฮ้ยแลดูดีนะ skill เสริมอันนี้แลดูดีเลยอะ ขออีกรอบนึงได้ไหมอ่ะหมุนติ้ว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  จ้า เฮ้ยแต่ว่าถ้าจังหวะที่เราหมุนและกำลังเหวี่ยงโดนศัตรูขัดได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูซิ ศัตรูมาแล้วปึ๊บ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 โอ้ยโดนขัดได้แต่ว่าศัตรูก็ติดเหมือนกันนะเมื่อกี้ลูฟี่เขาล้มเหมือนกันนะเดี๋ยวขอลองอีกรอบหน่อย มา เนี่ยล้มเหมือนกันอ๋อไม่ล้มไม่ล้มแต่ว่าติดเขาเรียกว่าติด mini stun ติดชะงึกอ่ะชะงึกเอ้ยไม่ใช่ชะงึกเขาเรียกว่าชะงักงึกงึกงักงักสิชะงึกมายังไงวะกูอ่ะดู ultimate ลูฟี่ไปก่อนแล้วกัน มัดคนยักษ์ยางยืด กูจะมารีวิวปู่กราฟไม่ได้รีวิวลูฟี่โอเคต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill ultimate ของปู่กันบ้างนะครับนี่แน่โอ้ยเล็งได้ คล้ายๆกับตัว อะไรวะไอยีราฟอะ ตัวอะไรวะเดี๋ยวจำชื่อก่อนยีราฟชื่ออะไรวะไอ ยีราฟอะเดี๋ยวจะจำไม่ได้ไอเนี้ยไอคาคุจำได้แล้วเหมือนกับคาคุเลย skill ultimate อะฮึบปิ้ว ตีแน่กระแทกที่หน้าโอเค ultimate ประมาณนี้เนาะไม่มีเปลี่ยนร่างไม่มีอะไรเนาะแล้วก็ไหนดู skill ultimate สิ ultimate วงกว้างเหมือนกันเลย โอ้โห โคตรเท่ ระเบิดพลัง ไอหลานไม่รักดีนี่ระเบิดภูเขาเผากระท่อม <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรูปแบบ skill แต่ละ skill ของกราฟ ถ้าคนไหนมีเทคนิคอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์เนครอสจะทำการลง skill เจาะลึกนะครับผมหรือว่าสอน combo สำหรับปู่กราฟนั่นเองเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นี่แหละ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันอีกทีนึง และในส่วนของกิจกรรมต่างๆ ก็มีกิจกรรมให้เล่นเหมือนเดิมนะครับสำหรับกิจกรรมของกราฟเนาะก็เล่นได้นะครับเอาเศษกราฟเอาของรางวัลต่างๆ นี่เลย ในนี้นะครับก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยเนาะแล้วก็ยังมีในส่วนของกิจกรรมอันนี้ด้วยเอ้าอันนี้มันกิจกรรมอันเดียวกันนี่หว่า ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับร้านค้าตรงนี้เลยเนาะเล่นแล้วก็สามารถมาแลกได้นะครับยังไงพี่ก็ต้องฝากอนัทเล่นด้วยนะครับเพราะว่าพี่ไม่ว่างเลยสำหรับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จะดองคลิปไว้แล้วกันดองคลิปแล้วก็เดี๋ยวลงคลิปให้นะครับวันเสาร์ไม่มีคลิปนะจะมาอีกทีวันอาทิตย์แล้วก็วันอังคารนะครับและก็จะลงอีกทีวันพฤหัสหรือไม่ก็วันศุกร์นะครับผมเพราะว่าเนครอสจะกลับบ้านวันศุกร์นั่นเองวันพรุ่งนี้ไปหอแล้วนะครับไม่อยู่แล้วอาจจะไม่ได้ stream ด้วยนะยังไงขออภัยคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับและสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบจะยังไงอย่าลืมกดไลค์กระทืบแชร์เฮ้ยมันต้องกระทืบไลค์และกดแชร์ใช่ไหมและอย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับผมอุ้ยเดี๋ยวก่อนไปเอาปู่กราฟมาปิดท้ายดีกว่านี่เลยปู่กราฟสุดเท่แต่หน้าตาเด๋อไปหน่อยนะลุง <laughs> ปู่เด๋อ